ติดเอ็นสถานจากบ้านมา6 ปีดูเวลาดีกว่า อ้าวไม่ดังด้วยเว้ย เวลากี่โมงแล้ว ไม่ดังเจริญเถอะ งั้นดูอีกอันหนึ่งก็ได้8:39 เวลานี้เป็นเวลาดีเวลาเดิมที่เรามาถ่ายคลิป
ฮะปกติมึงถ่ายเวลานี่เหรอ
ไม่อะ แล้วนี่มึงมาเป็นตัวหลักตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะไอ้เจ้าของช่องมันต้องการ
เอ้ยพวกกูสามคนเป็นตัวหลักมาก่อนนะมึงมาแย่งได้ยังไงอะเออใช่พวกมึงสองตัว
เอ้ากูผิดอ่ะกูผิดอ่ะกูผิดอ่ะ แต่กูจะเหยียบบัลลังก์พื้นที่ตัวหลักของกวนเปล่าเว้ย
ไม่ดิต้องเป็นกู
ไม่กู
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 โอ้ยหยุดเถียงกันดีนอนกอดหมอนทั้ง5ตัว ฉันตั้งหากละตัวหลัก
โอ้ยพระมหาเทวีเจ้าจะลงอยู่แล้วยังจะพูดอีก
เฮ้ยอย่าไปดูถูกเขาอย่างนั้น
แหมจะลงก็ไม่เหมือนแกหรอกค่ะไม่มีใครเอา
อุ๊ยเจ็บอะ
ก็มึงไม่มีใครเอาแต่มึงก็ยังดึงดันที่จะรักเขาอยู่นะ
โอเคปิดมันไปปิดสวิตช์มัน
อะไรเนี่ย
ไปพูดจี้ต่อมมันไงมึง
เรียบร้อยมึง
ไม่ต้องคุยกับกูเลยกูไม่ยุ่งกับมึงแหละ
เอากูขอโทษ
ไม่
อ้าวเฮ้ย อย่าเพิ่งร้องไห้ดิ
นี่มึงเป็นใครเนี่ย
กูไม่บอกกูเป็นตัวละครลับ
หา
ใช่มันเป็นตัวละครลับ
เอ๊ะแล้วถ้ามันลับจริงมึงรู้จักมันได้ไง
ไม่รู้รู้จักแต่จำรวย
เฮ้ยบอกทำไม เฮ้ยเขาอุตส่าห์ปิดชื่อพ่อแม่จำเลยเป็นเรื่องลับกันอยู่มึงพูดทำห่าอะไรเนี่ย
เอ้าทำไม อ่ะห้ามพูดเหรอ
เออ
แล้วบุ๋งอ่ะ
อันนั้นพ่อ
แล้วจำรวยอ่ะ
อันนั้นแม่
โอเคงั้นมันไม่ลึกลับแหละเฮ้ยแล้วมึงเอาไปแฉมันหมดเลยนะเนี่ย
เออก็กูตั้งใจแฉไง
หา มึงตั้งใจแฉว่างั้น
เออกูตั้งใจแฉ
แล้วถ้ามึงแฉจำเลยแบบนี้มันจะไม่ด่ามึงเหรอ
ก็อาจจะตายในคลิปหน้าแต่ว่าก็ช่างมันเถอะกูจะลงอยู่แล้วปล่อยกูตายไปเถอะ
อู้ยพูดอะไรอย่างนั้นล่ะเพื่อน
มึงไม่ลงง่ายๆหรอกแข็งแรงจะตาย
เออกูสงสัยว่ะมึงก็ชื่อนอหนูไอ้นั่นชื่อน้ำลายไม่สับสนหรอว่าชื่อเหมือนกันเลย เฮ้ยไม่เหมือนกูชื่อน้ำลายเอ้ย
ว้ายหลุดชื่อ
ว้ายแล้วไหนบอกเป็นตัวละครลับไงอ๋อมันโกหกนะทุกคนมันไม่ได้ชื่อน้ำลาย
เออใช่กูไม่ได้ชื่อน้ำลาย ไม่ได้ชื่อน้ำลาย
โกหกให้มันเนียนๆหน่อยดีอย่าแถละขำดิเนาะหนอมลาย
ฮะว่าไงใครเรียกเหรอ
อ่ะเปล่าคนละคนคนละคนนี่อีกคนยังอยู่
เอ๋ แล้วพวกนายไม่สับสนกันเหรอเรียกน้ำลายเหมือนกันเลย
ก็นิดนึงนะแต่ว่าไอ้นี่มันน้ำลายไอ้นี่มันน้ำลายเถื่อนอันนู้นน้ำลายอันนู้นน้ำลายคนดี
เออใช่ เออใช่คนดีๆไม่ห่างเหินน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพูดนอนกอดหมอนเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่าสอนมุกแบบนี้ให้คนอื่นเขารู้ดี
เฮ้ยมันไม่ดีเลยพูดอะไรเนี่ยถามคำ
คือในหัวมึงมีแต่เรื่องพวกนี้เหรอ
กูก็บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะว่าเออมึงหูหนวกเรื่องไงฮะไอ้โกหก
เออก็กูโกหกไงกูก็เลยโกหกได้ว่ามึงบอกไปคลิปที่มึงไม่ได้บอกคลิปที่แล้ว
เออว่ะ กูแพ้มันนะเนี่ย
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
แล้วเมื่อไหร่จะนอน
เฮ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เออ ขอถามหน่อยสิ ทำไมบนโลกใบนี้ต้องมีคนอย่างพวกนายด้วยอ่ะ
อ้าว
นี่มึงจะบอกพวกกูไม่ดีเหรอทาสแมว
ก็ คิดเอาเองแล้วกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงี้มีเรื่องนะกวนเป่าก็ไม่เว้นนะเว้ยเด็กเรียนก็ไม่เว้น
มันเรียนตรงไหนให้เอาปากกามาวงมันดิ
โอ้เอางั้นพวกเราวงมันกันเถอะ
ว่ายาเดี๋ยวเป็นมะเร็ง
มันเล็งแล้วมันเลยจะยิงอ่ะ
ฮ่ามันตุยจริงๆนะเว้ยมันซีเรียส
โอ้ยเบื่อคนจริงจังกับทุกเรื่องในชีวิตเว้ย
เออจริงโคตรจริงจังอะไม่รู้จะจริงจังไปไหน
สงสัยปีหน้าคงสอบติดมหาลัยแล้วมั้งอุ๊ย อืมว่าเพื่อนแบบนั้นไม่ดีเลยนะถามคำเนาะ
ถ้ากูสอบติดได้ก็ดีเหมือนกันจะได้เป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เรียนแค่แป๊บเดียวก็จบเลย
โอ้ย
อันนั้นเขาฉลาดเป็นกรดแต่มึงอะเงียบเป็นกรด
เอ๊ะเงียบกว่าจำเลยหรือเปล่า
อันนั้น อันนั้นไม่เงียบอะ
เอออันนั้นไม่เงียบ
<laughs> จะพูดยังไงดีอ่ะ
แอบร้ายลึกนะจำเลยอ่ะ
เออ
เออแต่ถ้าพูดถึงความเก่งเขาก็เก่งจริงๆนะ
เก่งอะไรอ่ะ
เออเก่งในเรื่องที่คนอื่นเขาไม่เก่งกันอะ
เก่งอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะมีรังสีความเก่งแผ่ออกมาจากตัว
หา มึงจับยังไงของมึงเนี่ยน้ำลาย
ก็ อยู่ด้วยกันบ่อยอ่ะ
อยู่กันยังไงวะมึงไม่เคยคิดชอบมันบ้างเหรอ
เออกูไม่เคยคิดอย่างนั้นกับมันนะ
มั่นใจ
เออ
เออ แล้วจำเลยนี่แท้ปะ
ไม่รู้ดิ แต่มีรังสีความเป็น เกย์ออกมาจากตัวนิดนึงอะ
เฮ้ยใช่หรอ
มึงดูผิดเปล่ามันออกจะแท้นะ
เออ นั่นดิ
เออ ก็จริงนะ
โอ๊ยแล้วมาปรึกษาอะไรเรื่องกงเรื่องเกย์เนี่ยวุ้ย
แหม Skibidi เธอก็เกย์เหอะ เอ้ย อย่าเหยียดเพศกันตอนนี้ดีนี่มันปี 2026 แล้ว
25ใจน้อยใจเย็นจะด่าคนอื่นก็ด่าให้มันแบบให้มันถูกหน่อย
โอ้ยด่าผิดอยู่แล้วล่ะ ขนาดมึงยังเรียกชื่อกูเป็นใจน้อยเลย
นั่นชื่อเรา
เออ ก็แค่นั้นแหละ เออ แล้วอยากเผลอเสียงยังไงวะ
เออ นั่นดิ อยากเผลอเสียงยังไงอะ
อยากให้คิดถึงแค่ผมคนเดียวได้ไหม อย่าเผลอไปคิดถึงใคร ก็กลัวใจคุณแปรผัน